สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับก็ห่างหายไปหลายวันนะครับ วันนี้ก็ ลูกค้าจากจังหวัดสกลนครอำเภอเต่างอยก็ส่งคอร์ส NTS นะครับมาให้โมนะฮะ บอกว่าเอาสุดจัดสุดจี๊ดไปเลยนะครับผมนะก็เลยจัดให้แบบจี๊ดๆไปเลยเร่งนิดเดียวแบบว่า เบสมากลางนะครับ ก็มาแบบแรงๆไปเลยนะครับ วันนี้นะครับก่อนที่จะไปพูดถึงคอร์สนะครับอ่า ตัวนี้ผมใช้ เอ็น พี อี หนึ่งพันสองร้อย นะครับขับ อ่าเสียงกลาง สิบสอง นิ้วนะครับ ตรงนั้นนะครับ สิบสอง นิ้ว แล้วก็ สิบแปด นิ้วผมใช้เป็น power amp ประกอบนะครับนะเพราะว่า power amp ซี หนึ่งพันสองร้อย ตอนนี้ข้างนี้มันมันเสียนะ มันเป็นอะไรก็ไม่รู้มันดังก็แก๊กก็แก๊กนะครับ เวลาเปิดนะ ผมก็เลยใช้ตัวนี้ทำไมช่างเอ็กไม่เอาตัวที่ช่างเอ็กประกอบเปิดเลยนะครับ เพราะว่าตัวผมประกอบมันเป็น mono นะครับ คือตัว อ่าเป็น mono สัญญาณคือต่อรวมกันซ้ายขวาเข้ามาเลยนะครับ มันก็จะแยก นี่ไม่ได้นะครับผมเพราะผมเอาไว้ใช้งานอ่า อ่า อเนกประสงค์นะครับ ก็คือยกไปหนึ่งแท่นเสียบสัญญาณเข้ามันจะได้ไม่ต้องวุ่นวายซ้ายขวานะฮะอันนี้ขับเบสนะครับ สิบแปด นิ้ว สอง ดอกนะครับ สิบแปด นิ้ว สอง ดอกนะครับ การโมคอร์สนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคอร์สสามทางนะครับอ่าลูกค้านะครับก็ส่งมาให้โมนะครับ ค่าโมเท่าไหร่ช่างเอ็กนะครับ ค่าโม หนึ่งพัน บาท รวมค่าส่งกลับนะครับอ่าค่าโม หนึ่งพัน บาท รวมค่าส่งกลับนะครับอ่าค่าโมคอร์สนะครับ จะเป็นคอร์สสองทาง สามทางก็ได้ขอแค่เป็นอนาล็อกโมได้หมดนะครับผมนะ อ่าหนึ่งพัน บาท รวมค่าส่งกลับ ค่าส่งมาหาผมนี่ลูกค้าออกเองนะครับผมนะ หนึ่งพัน บาทคือรวมค่าอะไรเรียบร้อยแล้วคือส่งไปนะครับทำส่งไปให้ลูกค้าลูกค้าใช้งานได้เลยนะครับผมนะ ตัวนี้จะเป็นยี่ห้อ NTS นะครับ รุ่น สองสามสี่ เอ็กซ์ เอส นะครับ ตัวนี้จะเป็นชิปนะครับ จะเป็นชิปนะนี่นะครับ จะเป็นชิปนะ เสียงจะฮัมนิดหน่อยเพราะเป็นที่ power ผมนะนะครับ power ขับเบสนะครับผมนะนะครับนะไม่ได้เล่นบิดนะครับ ไม่ได้เล่นบิดนะ ตัวนี้เล่นเป็นสเตอริโอนะมาดูด้านหลังกันได้นะครับผมนะอ่าไม่ได้ปรับบิดนะพอดีขยายตัวนี้มันเสียนะเห็นไหมครับสเตอริโอนะเห็นไหมครับ สเตอริโอนะฮะ ตัวนี้ก็ต่อเป็นสเตอริโอนะฮะแต่ว่ามันเป็น mono เป็นเครื่อง mono สัญญาณเข้ามันเป็น mono ครับ ตัวนี้นะครับ ก็เลยใช้ต่อขับเบสนะครับผมนะ หนึ่งพัน บาทสำหรับท่านอยากได้อ่าคอร์สที่ เร่งติดมือนะครับ แรงนะครับ นะแรงมากนะครับ ก็ตัวนี้การันตีเลย confirm เลยนะครับผมนะ ว่าช่วงนี้ก็จะทำให้แบบสุดจี๊ดไปเลยลูกค้าชอบแบบจี๊ดๆนะครับ ก็เลยจะจัดให้ อ่ามาฟังเสียงกันครับผมอ่าฝั่งนี้ผมจะใช้ขับเบสนะครับ เพราะว่าอ่าขยายตัวนี้มันเป็นดูดๆคนนะฮะผมก็จะไม่สลับข้างให้ให้ฟังกันนะครับ ก็เอาตัวนี้เป็นเบสเลยนะครับ ส่วนกลางแหลมนะครับ ตัวนี้ลูกค้าปรับสวิตช์ด้านหลังโหมดมามันจะเป็นสองทางนะครับ ก็คือเราเล่นสองทาง cross สามทางแต่เล่นสองทาง โดยที่ไม่ได้ใช้สาย วายนะฮะตัวนี้นะครับ ก็เอา สายสัญญาณเสียงกลางมามาเสียบที่ช่อง output แหลมเลยนะครับสำหรับตัว cross ตัวนี้นะเพราะลูกค้าปรับมาแบบนี้น่าจะเล่นสองทางนั่นแหละนะครับผมนะ ตัวนี้เราปรับแค่ประมาณนี้พอ นะปรับที่ประมาณนี้พอนะ อันนี้สัญญาณเข้าก็ปรับประมาณนี้พอ ออกเดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกันนะครับ ในส่วนของสัญญาณโน้ตบุ๊กนะครับ คือต่อจากโน้ตบุ๊กเข้ามาที่อ่าตัว นี่เลยนะฮะนี่นะครับโน้ตบุ๊กมาที่ ตัว cross เลยนะครับนี่นะครับผม จะให้ดูนะครับนี่นะครับ เพราะว่าจะให้ฟังว่าเสียงมันแรงแค่ไหนนะเสียง gain gain มันแรงแค่ไหนนะสำหรับท่านไหนที่อยากเอาไปใช้แบบเร่งติดมือนะ บางทีหมุนสุดแล้วเสียงยังไม่มาเลยช่างเอ็กนะครับ จัดให้นะฮะราคาผมว่ามันถูกแล้วแหละหนึ่งพันบาทเนี่ยรวมส่งค่ากลับค่าส่งกลับนะครับผมนะ อ่า อ่าโน้ตบุ๊กผมก็จะปรับไว้ประมาณ นี้นะฮะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบแปดเออเก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ประมาณนี้นะครับผมนะไม่มีการแต่งเสียงใดๆทั้งสิ้นจากโน้ตบุ๊กมาเข้า cross เลยนะครับมาดูว่ามันจะเร่งติดมือแค่ไหนอันนี้ตัวนี้ก็จะเป็นกลางเนาะอันนี้ก็จะเป็นเบสนะครับในการทดสอบนะครับผมมาฟังเสียงกันเลยนะฮะ อันนี้กลางแหลมครับ เร่งนิดเดียวคือติดมือนะฮะตัวนี้ก็ เอาขึ้นตัวนี้ก็ได้ครับแต่ผมเอาประมาณนี้พอแรงแล้วนะครับเพราะว่าอันนี้ขนาดยังไม่ใส่มิกเซอร์นะ ถ้าท่านมี cross อนาล็อกท่านสามารถอ่าเอา cross ท่านแล้วมาต่อจากโน้ตบุ๊กมาเข้า cross แล้วจาก cross มาใส่ที่ขยายลองดูนะว่า gain cross ท่านจะแรงไหมนะครับแต่ตัวนี้โมแล้วเรียบร้อย นี่เบสครับ เร่งนิดเดียว เร่งนิดเดียวกับมือ โอ้แรงมากครับ เอาแค่นี้พอแรงมาก บอกได้คำเดียวคือแรงมากนะ เบสท่านไม่ต้องไปลุ้นเลยว่ามันจะ สัญญาณมันจะเบานะสัญญาณมาแรงแน่นอนนะครับผมนะทุกย่านความถี่ไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมนะครับผมนะเสียงกลางก็ชัดนะเสียงกลางชัดนะเสียงกลางชัดใสแล้วก็ กลางเป็นกลางจริงๆนะแหลมเป็นแหลมจริงๆ เบสเป็นเบสครับ โอ้แรงมาก
D J M K Remix.
โอ้สุดยอดครับผม อันนี้การันตีได้เลยว่าเสียงสุดยอดมากนะครับนะ สัญญาณมาแรงมากทั้งเบสกลางแหลมนะฮะเร่งได้เลยนะครับตัวนี้ท่านจะตั้งเป็นศูนย์ก็ได้ปกติจะตั้งประมาณนี้แต่ผมกลัวขยายผมพัง <laughs> ว่าขยายประกอบนะครับ ทีทรานซิสเตอร์ข้างละเจ็ดคู่นะฮะตัวนี้นะครับนี่นี่ขยายประกอบ นะเพราะพัดลมมันมีตัวเดียวผมก็เลยกลัวมันพังไม่กล้าอัดแรงฝ้าก็สั่นด้วยนะฮะนะ ความถี่ประมาณนี้เนี่ย ประมาณนี้พอดีนะปกติตัวนี้เร่งประมาณนี้นะแต่ตัวนี้ท่านต้องค่อยๆเร่งนะไม่งั้นมันพุ่งแรงมากนะ โอ้มาแรงครับมาแรง
D J M K Remix.
โอ้สุดยอดครับสุดยอดนะ หนึ่งพัน บาทนะครับสำหรับค่าโมท่านไหนสนใจโมก็โทรเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 เก้า หนึ่ง หก เก้า เก้า นะครับ ท่านก็ส่งคอร์สท่านมาเลยนะครับผมนะหรือท่านโทรมาสอบถามที่อยู่ add ไลน์มาสอบถามที่อยู่ก่อนได้ก่อนส่งมานะครับ สามารถโมได้ทั้งมิกเซอร์อนาล็อกนะครับสามารถโมได้ทั้งมิกเซอร์อนาล็อกสามารถโมได้ทั้ง pre cross นะครับนะสามารถโมได้ทั้งแบบ cross แบบนี้นะครับนะหรือ pre cross ท่านก็สามารถโมได้นะครับสามารถโมได้ทั้งอ่า power mix นะครับที่เป็น power หน้าลายแบบนี้ก็โมได้แต่งได้เหมือนกันราคาเท่าไหร่ก็ลองสอบถามเข้ามานะครับส่วนตัว cross อนาล็อกทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ ก็โมอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทรวมค่าส่งกลับนะครับผมนะนะครับตัวนี้คือแรงแน่นอนนะครับนะ อ่าก็คือใส่สุดจัดให้ลูกค้าที่โมไปเนี่ยลูกค้าบอกว่าได้อยู่นะแต่ว่า ยังไม่จัดว่ะโอ้ผมก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันผมก็เลยจะโมแบบงานแข่งเลยนะเอาแบบเอาไปแข่งกันเลยนะครับผมนะในใช้งานในงานแข่งอะไรประมาณนั้นได้เลยนะครับผมนะเพราะว่าลูกค้าบางคนก็ชอบแบบดันดันสายดันนะยิ่งดันยิ่งโหสุดยอดมากตัวนี้นะระวังแอมพังนะตอนนี้ คือสัญญาณมันแรงมากนะครับผมนะ บอกได้คำเดียวว่าโหแรงสุดจัดเลยทีเดียวนะสำหรับท่านไหนที่กำลังหาอยู่นะครับ คอร์สไม่ว่าจะเป็นรุ่นถูกนะครับ ราคาถูกๆก็ท่านส่งมาโมได้เลยนะครับ รับประกันว่าสัญญาณเนี่ยโหพุ่งนะ พุ่งปิดพุ่งปิดแน่นอนนะครับนะท่านไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับการโมคอร์สก็ห่างหายไปนานเนาะท่านไหนที่อยากสอบถามรายละเอียด add ไลน์มาได้นะครับไลน์มีสองไลน์นะครับ add จาก ไอ ดี หรือ add จากเบอร์โทรก็ได้นะครับ add มาแล้วทักมาได้เลยนะครับ add มาแล้วท่านสามารถทักมาได้เลยนะนะครับผมนะก็สามารถทักมาคุยกันพูดคุยได้เนาะก็ห่างหายไม่ได้รับสายเพื่อนสมาชิกไปหลายวันเลยทีเดียวนะครับ ติดภารกิจมุงหลังคานะครับผมช่วงนี้ก็เลยอ่าไม่ได้อ่ารับสายนะครับเพื่อนสมาชิกนะ วันนี้ก็จะมาอ่าทำงานเครื่องเสียงแบบเต็มตัวแล้วเต็มที่แล้วนะครับ เพราะว่าห่างหายไปน่าจะเป็นอาทิตย์โอ้โหยอดมากครับเบส
D D D J Louis.
เบสเด้งนิดเดียว โอ้สังกะสีสิรุดครับผมแอมประกอบนะครับ <laughs> ย้ำเลยว่าเป็นแอมประกอบนะครับผมหม้อแปลงเป็นของ เอ็น พี อี พันวัตต์นะครับตัวนี้นะครับ เดี๋ยววันหลังผมจะมารีวิวให้ชมกันนะครับโหดแรงนะ ผมว่าแรงนะโหสุดยอดเลยนะครับ นี่ครับถ้าได้คอร์สดีก็อย่างนี้นะ ฟังแต่เบสดูครับ เร่งนิดเดียวโอ้สุดยอดครับกลางครับกลางแหลมครับ
Louis. Louis.
โอ้พอครับพอพอโอ้แรงมากครับสุดยอดเลยนะครับสำหรับท่านไหนสนใจนะครับ หนึ่งพัน บาทนะครับค่าโมนะฮะค่าแล้วค่าส่งกลับด้วยนะครับคืออ่าส่งคอร์สมานะครับโมเสร็จผมแจ้งว่าโมเสร็จโอนตังมานะครับหรือจะให้เก็บปลายทางถ้าปลายทางก็จะเป็นบวกเพิ่มนะครับผมถ้าลูกค้าไม่เชื่อใจนะครับแล้วส่งคอร์สมาได้เลยนะครับผมนะโอ้แรงมากนะครับตัวนี้รับประกันเลยว่าเบสหนักกลางแจ่มๆแน่นอนนะครับผมนะกลางแจ่มแล้วก็เบสหนักเร่งนิดเดียวคือพุ่งนะ